สืบสานตำนานเขาอ้อ ตอนปาฏิหาริย์พระปิดตามหาอุดพระอาจารย์ปาลวัดเขาอ้อ เรื่องเล่าโดยวิเชียรแสงศักดิ์ เรียบเรียงโดยบก.หนูนุ้ยเมืองลุง พระอาจารย์ปาลวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุง ท่านเป็นผู้มีเมตตาสูง ศิษยานุศิษย์ของท่านจึงมีทุกชนชั้น ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือนักเลง ถ้าหากหนีร้อนมาพึ่งเย็นแล้วท่านก็เมตตาช่วยเหลือทุกชีวิตไม่ยกเว้นแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ตาปลอดบ้านเขาพังไกลจังหวัดนครศรีธรรมราชแกก็เป็นเสือเก่าในสมัยก่อน แกได้รับพระปิดตาพิมพ์ตภาพมหาอุดจากพระอาจารย์ปานวัดเขาอ้อและแกก็ได้เอาใส่ถุงผ้านำพกติดตัวเอาไว้ป้องกันตัวตลอดเวลา วันหนึ่งแกได้เกิดปะทะกับตำรวจ แกหนีตำรวจวิ่งผ่านที่นาของชาวบ้านที่ข้าวกำลังออกรวงใกล้สุก และถุงผ้าใส่พระของแกได้หล่นตกในนาข้าว แต่แกก็ไม่รู้ตัวว่าถุงผ้าใส่พระตกหล่นตรงไหนในนาข้าว หลังจากตำรวจกลับกันไปหมดแล้ว แกก็กลับไปหาถุงผ้าใส่พระในนาข้าว แต่หายังไงก็ไม่เจอเนื่องจากข้าวออกรวงสูงทำให้หายาก ตาปลอดจึงไปขอตกลงกับเจ้าของนาข้าว ขอเผาข้าวในนาที่กำลังออกรวงใกล้สุกเพื่อหาถุงพระเครื่องของแก เพราะแกมั่นใจว่าถุงผ้าใส่พระซึ่งมีพระปิดตาอาจารย์ปานตกอยู่ในนาแปลงนี้อย่างแน่นอน แกจึงคุยกับเจ้าของนาว่า ยังไงแกก็ต้องเผานาแปลงนี้เพื่อเอาพระปิดตาคืนให้ได้จะคิดค่าเสียหายเท่าไรก็ให้เจ้าของนาว่ามา เมื่อตกลงกับเจ้าของนาข้าวและได้รับอนุญาตเรียบร้อยแล้ว ตาปลอดก็ได้เผาข้าวในนาแปลงนั้นทั้งหมด ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น พอเผาข้าวในนาทั้งหมดแล้ว ปรากฏว่าเหลือข้าวในนาอยู่หย่อมหนึ่งประมาณ1 ศอกที่ไม่โดนไฟเผา ตาปลอดแกเลยเดินเข้าไปที่ข้าวหย่อมนั้นแล้วเอามือควานดูก็เจอกับถุงผ้าหูรูดที่ใส่พระปิดตาไว้ขึ้นมา ซึ่งปรากฏว่าถุงผ้าใส่พระเครื่องตกอยู่ตรงนั้นจริงๆ นี่แหละคือประสบการณ์ปาฏิหาริย์พระปิดตาตภาพของพระอาจารย์ปานวัดเขาอ้อ พระปิดตาพิมพ์ตภาพมหาอุดองค์นั้น หลังจากตาปลอดได้เสียชีวิตลงก็ได้ตกทอดไปอยู่ที่หลานชายของแก และมีประสบการณ์เกิดขึ้นอีกหลายครั้งหลายหน นี่แหละคือหนึ่งในปาฏิหาริย์และความศักดิ์สิทธิ์ของพระอาจารย์ปานวัดเขาอ้อที่ได้สร้างได้ทำไว้ครับ นอกจากเรื่องตาปลอดแล้วยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปาฏิหาริย์พระปิดตามหาอุดของพระอาจารย์ปานอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่า มีอดีตมือขวาของผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งในอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา เขาคนนี้มีประวัติอาชญากรรมโชคโชน จนวันหนึ่งตำรวจได้ไปล้อมจับเขาที่บ้านตั้งแต่ตอนย่ำรุ่ง ตำรวจเรียกพ่อของเขาให้เปิดประตู ด้วยความตกใจพ่อก็รีบไปปลุกลูกชายแล้วบอกว่า มึงรีบลุกขึ้นเร็ว ตำรวจมาล้อมบ้านเต็มหมดแล้วจะทำอย่างไรก็รีบๆคิดเข้า เขาจึงรีบลุกขึ้นแล้วไปแอบดูตำรวจที่ล้อมเต็มรอบบ้านชนิดที่เรียกว่าต่อให้แปลงร่างเป็นแมลงสาบก็ไม่รอดสายตาตำรวจแน่ๆเขาจึงเอาพระปิดตามหาอุดของพระอาจารย์ปานที่แขวนเดี่ยวอยู่ที่คอขึ้นมาอาราธนาแล้วอมไว้ในปากเดินลงจากบ้านออกไป ทั้งที่ตำรวจล้อมอยู่เต็มหน้าบ้านเขาเดินฝ่าวงล้อมของตำรวจออกไปแบบหน้าตาเฉยโดยที่ตำรวจไม่เห็นเขาเลย ตำรวจก็เร่งถามพ่อของเขาว่าไหนอยู่ไหนถ้าไม่ลงมาจะเข้าไปยิง พ่อเขาก็เลยบอกไปว่าแล้วพวกสูไม่เห็นเหรอมันเดินลงจากบ้านไปต่อหน้าพวกสูพวกสูไม่จับมันเอง นี่ก็เป็นอีกปาฏิหาริย์หนึ่งของพระปิดตามหาอุดอาจารย์ปานวัดเขาอ้อในตำนานที่ปัจจุบันนับวันยิ่งหายากและเป็นที่หวงแหนของผู้ที่ได้ครอบครองเป็นยิ่งนัก ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่าน และโปรดกดติดตามเป็นกำลังใจให้คณะผู้จัดทำด้วยครับ